วันนี้โมตาดก็ผ่านมาที่นะครับร้านนะครับ พอดีมีรถการเกษตรของเรานะครับ รถการเกษตรของเราแล้วก็ สายดันนะครับไม่ว่าจะเป็นเครนแล้วก็หกล้อรถดั้มรถโดยสารนะครับ ฟังราคากันนะครับหลักแสนต้นๆแสนปลายๆแสนกลางๆนะครับมีทุกรุ่นแล้วก็ตามด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นรถกระบะรถเก๋งนะครับมีเยอะนะครับเป็นร้อยนะครับ แล้วก็จะพาเราชมกันนะครับ รถใช้งานนะครับราคาที่ นะครับเข้า จับถึงได้นะครับราคาเกษตรกรก็มีเหมือนกันนะครับ หลายๆคันกันเลยนะครับ มาดูที่สายดันของเรานะครับฟอร์ดของเรานี่จะเป็นฟอร์ด 6,000ไหมนะ
ครับ 610
เอาลองสตาร์ทรีวิวด้วยดิสตาร์ทลองดูให้ช่างเรา
ตัวนี้ต้องเอาแบตมาใส่
หรือ ตัวนี้ยังไม่มีแบตเนาะ
ครับ
โอ้ไม่เป็นไรนะครับ สตาร์ทใช้งานได้นะครับตัวนี้ อันนี้อุปกรณ์ที่จะได้ก็จะเป็นผาน7นะครับผาน
ควร
7แล้วก็ด้านหน้านะครับหนีหลังคา นะครับ ตัวนี้จะอยู่ที่100,000เท่าไหร่นะครับ
199
199 199แต่ถ้ามาบอกว่ามาจาก YouTube ก็จะลดให้อีกนะครับ ช่องของผมมีส่วนลดว่าอย่างนั้นนะครับสบอกว่ามีส่วนลดให้นะครับ จาก199,000อาจจะเหลืออยู่ที่190,000 180,000ก็ว่ากันไปนะครับมาติดต่อแล้วก็แวะมาเยี่ยมชมกันได้นะครับ ตัวนี้เปิดราคาไปให้แล้วนะครับเอามาดูที่รถ เครนไหมล่ะ
ครับโอเค
เครนเป็นเครนใหม่ป่ะครับ
เทียนใหม่ครับผม
เครนใหม่ด้วยนะครับเป็นเครนใหม่ไปดูเครนใหม่ นะครับ Isuzu FVZ ป่ะ
ครับ ล็อกกี้
195นะครับล็อกกี้เขาเรียกว่าล็อกกี้นะ
ครับ
โอ้
ที่หางยาว
หางยาวตัวนี้ยางเท่าไหร่ยางพันบอล ยางใหม่เลยนะครับ เครนนี่เครนบิ้วใหม่หรือเครนใหม่เลย
เทียนใหม่
เครนใหม่เลยนะครับ ใครที่เอาไปยก ของนะครับระบบปั๊มลมช่วงล่างคัดซีนะครับ แหลมๆกันเลย ดูสภาพโดยรวมนะครับ เก็บงานสาดสีเรียบร้อยความยาวจักเมตรครับเนี่ย
ตัวนี้น่าจะ7 เมตรครับ
7 เมตรเนาะ ทะเบียนอุดรนะครับ คัดซี ตัวนี้มันสูงก็ต้องจะยกกล้องขึ้นไปอยู่ประมาณนี้นะครับ โครงสร้าง เครนนะครับ6 ล้อใหญ่6 ล้อยาว น้ำมันคัสซีนะครับโดยรอบ ยังแหลมๆนะครับใครจะเป็นทุกข์ ใครที่หารถใช้งานนี้อยู่ก็แวะมาดูได้นะครับนึกว่าจะมีแต่รถเก๋งรถกระบะนะครับมีพวกเครนพวก6 ล้อรถดั้มรถไถอีกด้วยนะครับ ตัวนี้เพิ่นเปิดราคาไปได้เท่าไหร่ครับนะ
ตัวนี้880
880นะครับ888,000นะใช่ไหม
ใช่ครับ880,000
880,000นะครับ880,000นะครับ สนใจยังไงก็ค่อยโทรสอบถามเดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์ซอแล้วก็เซลล์ไว้ให้ นะครับ ติดต่อที่โชคทวีกรุ๊ปนะครับเส้นทางถนน บ้านผือน้ำโสมนะครับโชคทวีกรุ๊ปนะครับอันนี้คันที่สอง มาดูสายดำสายดำ10 ล้อด้วยตัวนะ
ครับ
โอ้คอยหา10 ล้อดำ
นิสสัน UD
ตัวนี้เป็นนิสสัน UD
ครับ
ตัวนี้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้อยู่690ครับผมเดี๋ยวกันชนหน้าเก็บอยู่ไหม
6 กันชนหน้านี้
ดีรถเพิ่งเข้ามา
เพิ่งเข้ามานะครับยังไม่ได้เก็บงานเลย ตัวนี้อยู่ที่600,000เท่าไหร่นะ
ตัวนี้690,000
690,000นะครับ690,000
ครับตัวนี้รอคิวเข้า
ตัวนี้รถเพิ่งเข้ามานะครับเพิ่งเข้ามา
ไปเก็บกันชน ใช่ครับเพิ่งเข้ามา
เพิ่งเข้ามา ระบบลม นะครับสองเพลาใหญ่ นะครับ ยังไม่ได้เก็บงานนะครับ สนใจยังไงใครที่จะเอาไปบรรทุกอ้อยนะครับบรรทุกดินได้หมด รถแก้อ้อยแก้ดินกับตัวนี้มันปะ
ครับผม
โอเค รถได้นะครับรถได้
ลดได้
สภาพโดยรวมก็ จะประมาณนี้นะครับติดต่อที่โชคทวีกรุ๊ป เนี่ย แหลมๆกันเลย ตัวถังนะครับ รู้ราคาแล้วมาดูคันนี้6 ล้อเนาะ
ครับ
เห็นแต่ท้ายตัวนี้รุ่นใดวันคืองามแท้นะ
หกล้อล็อก กี้ดำครับล็อกกี้ตัวเล็ก
ล็อกกี้ดำตัวเล็ก
ครับ
ล็อกกี้ดำตัวเล็ก ล็อกกี้ดำตัวเล็ก ตัวนี้ไม่ได้ใส่แบตเอาแบตไว้ไม่ได้เดี๋ยวขโมยนะครับ ล็อกกี้ดำ
จะได้
ตัวนี้เท่าไหร่ครับเพิ่นเปิดไว้นะ
ตัวนี้480ครับ
480,000 บาทนะครับ480,000 บาท480,000 บาท เพิ่นเก็บงานใหม่ เปิดได้ปะเปิดปะได้นะ
เปิดได้ครับเปิดดูได้
เปิดได้ยังเปิดด้วยนะ ชื่อนี่รูปทรงห้องโดยสารนะครับ มีแคบหลังด้วย
เบาะหุ้มใหม่เรียบร้อย
เบาะหุ้มใหม่เรียบร้อยสวยๆพร้อมใช้งาน
ครับ
เครื่องยนต์โอ้เสียดายไม่ได้สตาร์ทนะครับ และ ช่วงล่าง ยางเพลา นะครับล้อ ถ้าอยู่ใกล้หรือสนใจยังไงก็ค่อยแวะมาเยี่ยมชมนะครับเยี่ยมชมได้
ทดลองขับได้
นะครับทดลองขับได้ ไฟหน้าแจ่มๆอยู่ที่ 480,000 บาทนะครับล็อกกี้เล็กบัตรเพื่อน ติดต่อที่โชคทวีกรุ๊ปนะ
ครับ
เอามาดูรถโดยสารนะครับรับส่งนักเรียน นะครับ รถสายตอนนี้ไม่ค่อยจะมีวิ่งแล้วก็เลยจัดจำหน่าย เส้นถนนบ้านผือน้ำโสมนะครับเห็นจอดสะดุดตาเลย ตัวนี้เป็นฮีโน่นะครับ FC
เครื่อง120
เครื่อง120นะครับ เป็นรถโดยสาร ใครจะนำไปต่อยอดปรับปรุงแล้วก็ ซ่อมแล้วก็ใช้งานทางด้านการเกษตรหรือรับส่งนักเรียน เส้นทางใกล้ๆได้เลยนะครับ ตัวนี้เพิ่นเปิดราคาไปเท่าไหร่ฮะ
ตัวนี้320ครับ
320,000 บาทเนาะ
ครับผม
320,000 บาท 320,000 บาท เนี่ยขึ้นไปดูโอ้แต่ก่อนเป็นรถโดยสารนะครับ ยาวอยู่ตัวไหนจักเมตรวะเนี่ย มัน6 เมตรบ่หรือ5 เมตร
ประมาณ 4 เมตร8
6 4 เมตร 80เนาะ
ครับ
ดีๆอยู่หลังคานะครับ เนี่ย ใครที่หารถ ก็ ประมาณนี้นะครับ รถคันนี้อาจจะเคยขี่นะครับสมัยเป็นนักเรียน <laughs> เส้นทางน้ำโสม
คันนี้ครับผม
อุดร วิ่งอยู่หลายปีนะครับ คนขับก็จะแก่แล้วล่ะนะครับก็จอดจำหน่ายขายไปตามยุคตามสมัย มาดูอีกคันนะครับคันนี้เปิดไปที่ 320,000นะครับถ้ามาจากช่องก็จะมีส่วนลดอยู่ ดูจาก YouTube มาอย่างเงี้ย ติดตามด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการถ่ายคลิปให้ FC เรา มาดูอีกคันนะครับ คันนี้ Isuzu อะไรครับเนี่ย
อีซูซุ
6 ล้อ 6 ล้อ
NPR ครับ ตัวนี้115แรง
115 แรงนะ
ครับผม115
115 แรง6 ล้อบรรทุกนะครับ ดำไม่ได้ ตัวนี้ราคาเพิ่นเปิดไว้เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้35ครับ
350,000นะครับ
ครับผม
350,000
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้ ใครจะเอาไปบรรทุกอ้อยนะครับ เนี่ยฤดูกาลจะมาเนี่ยเอาไปเก็บงานรอเลย
ครับผม
350,000ต่อรองได้ ลูกทรง คัดซี
ตัวนี้แต่ก่อนวิ่งอ้อยครับ
แต่ก่อนเพิ่นวิ่งอ้อยอยู่เนาะ
ครับผม
แหนบสองชั้น เอา โมลุมบิก อีซูซุ
เป็น
ดูเครื่องหน่อยดิ
ท่อลมซาลาเปา
เอามาเยี่ยมชมได้นะครับเยี่ยมชมได้ เราไปดูพวกรถเก๋งรถกระบะใหม่ๆกันนะมีคลิปต่อไป ตอนนี้ก็ฝากนะครับสายบรรทุก สายดันสายไถนะครับ สายเคนนะครับ เอาโอเครอคลิปต่อไป